ครับ ลุยครับศอกกลับมาครับเลนตาขาวบางสับคืน แข่งมาแข่งคืนเลนตะ ทีไปหมัด พยายามมีหมัดครับตีครับวงใน ตีครับขาว
แหมเมื่อวานนี่ตอนชั่งน้ำหนักดูตัวไม่ใหญ่มากนะครับคาร์ล ทานเนี่ยนครับแหมแต่วันนี้ครับใหญ่แล้วฟันศอกเข้าไปครับช่วงต้นยกเลยครับคู่นี้เสียบเข่าครับคาวแล้วนี่ครับแม่หมัดตัดลำตัวครับนิ่งไม่ได้ครับ
ขอโทษกันลุยต่อครับยกเข่าไปครับคาว รวบไว้ตีครับวงในตีครับวงในครับสับศอกครับ
ในเนี่ยคาวก็นี่ครับเสียบเข่าได้ดีครับฟันศอกอีกทีหนึ่ง โอ้แม้
แต่เป็นคู่ที่ ต้องบอกว่าเรียนรู้ศิลปะ Muay Thai แรกครับ เป็นเมนการคู่แรกยกแรกผ่านครับโอ้โหดูครับเดือดเหลือเกินครับขวาไปครับต่อยครับเสียบเข่าครับโอ้เลนตะเลนตะยังไงดีของเลนตะ
มีเหมือนกันนะครับทีเด็ด
กันครับเลนตะต่อยขึ้นไปครับเตะซ้ายมาเจอหมัดเจอเข่าของคาวเลนตะ เลนตะดูเหมือนคาวจะแตกเหมือนกันครับแตกทั้งคู่ครับตอนนี้ครับกล้องจับไม่ถูกเลยครับตอนนี้
โอ้ไม่รู้ว่าใครจะดีกว่าแล้วนะครับตรงนี้ครับเอาครับลุยต่อครับยิ่งแตกยิ่งเดินฟันศอกคืนมาครับ
ครับ ลุยครับศอกกลับมาครับเลนตะขาวบางสับ คะแนนออกมานี่10-9ทั้ง3เสียงครับ คะแนนนี่ตอนนี้คือ20
โอ้นี่คือจำนวนลูกที่เข้าเป้าในยกที่แล้วนี่ถือว่าทางด้านคาวเนี่ยจะดักอ้าวครับแม่แต่ว่าบอกว่ากินที่วงในนะครับคาร์ล ทานเนี่ยนแล้วก็หมดยกสุดท้ายครับ โอ้สุดๆอ่ะชูมือไปที่มุมน้ำเงินครับ